Yo what's up ทุกคนวันนี้เราอยู่กับ SENSEI GAMING ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนแล้วก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมทำการเล่นเกมแรงค์สี่วีสี่ไปแบบสอนเล่นเนี่ยคนดูส่วนใหญ่ก็ชอบการเล่นของผม เพราะว่าผมเป็นหนึ่งในผู้เล่นเก่าบางทีก็อาจจะไม่เล่นโหดมากบางทีอยู่ๆก็เกิดออกมาก็ไม่รู้เหมือนกัน และวันนี้เนี่ยผมจะทำการเล่นแรงค์ใหญ่กันนะครับผมใช่แล้วล่ะทุกคนเล่นแรงค์ใหญ่นะครับส่วน skill เนี่ยก็คือตามที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ไม่ได้บอกสิทุกคนตามที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้แล้วผมจะบอกตอนนี้นะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ หลักๆก็คือแอลล็อกนะทุกคนหรือจะเรียกว่าอโลกตามใจชอบนะทุกคนในล็อบบี้ก็โชว์เท่สักหน่อยนะ และวันนี้ก็คือจะไปลงแบบเกิดเกิดในแรงค์ใหญ่เลยนะครับผมวันนี้ก็คือมาจัดเต็มนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขั้นตอนแรกในการเล่นแรงค์ใหญ่ก็คือเราต้องดู map ให้ดีนะครับ ดูล็อบบี้เอาไว้ว่ามีผู้เล่นที่เป็นสไตล์ไหนบ้างนะครับผมแล้วก็เรื่องการโดดเนี่ยคือเราไม่ต้องห่วงนะ เราจะโดดตรงไหนเราก็เจอคนแน่นอนนะ เพราะว่าใน map หนึ่งเนี่ยมีผู้เล่นอยู่รวม ห้าสิบ คนนะครับผมก็คืออย่างที่เห็นเลยนะว่า ห้าสิบ คนเราจะโดดที่ไหนเนี่ยก็อาจจะมีคนอยู่แล้วนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะ และวันนี้จุดที่ผมจะเลือกโดดเนี่ยก็คือจะเป็นจุดมุมมุมของ map นะทุกคนคือมันเป็น combo การโดดในมุมของ map ถ้าเกิดว่าเราลงในเขตนี้เนี่ยบางคนจะคิดว่าคนไม่เยอะแต่จริงๆมันก็เยอะระดับหนึ่งเลยนะทุกคนเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นคนอยู่ตัวหนึ่งแล้วนะทุกคนก่อนอื่นก็คือรีบเก็บปืนกันก่อนนะอันดับแรกผมจะทำการซ่อนสัตว์เลี้ยงแล้วก็วิ่งไปนะครับสวยทุกคนผมเจอไบซอนนะแล้ววิ่งมาเจอเอ้ยแป๊บหนึ่งนะผมเจอมันแล้วทุกคนเราก็ลูดหัวมันสวยงามดีล่ะทุกคนจังหวะสวยของเราเลยนะที่เรา เล็งมันไว้ตั้งแต่แรกนะครับและรายที่หนึ่งของเราก็โดนเล่นไปแล้วอย่างสวยงาม perfect นะทุกคนจังหวะนี้เราก็จะทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับและทีนี้ระหว่างที่ผมฟาร์มก็เจออีกคนนึงนะเราก็เก็บมันให้เรียบร้อยนะทุกคนและนี่มันเป็นภาพคล้ายๆกับภาพที่ผมฆ่าตัวเมื่อกี้เลยนะทุกคนคือเหมือนกันมากและหลังจากที่ผมนั่งมาสักพักเนี่ยเราก็เจออีกคนนึงแล้วนะทุกคนอยู่ๆเขาวิ่งมาโจมตีผมนะและเหตุผลที่ผมชอบนั่งเล่นในบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะทุกคนก่อนอื่นแป๊บนึงนะวิ่งมาตั้งไอ้วอลเมื่อกี้นี่คือเป้าผมเป็นอะไรไม่รู้นะมันยิงไม่ค่อยเข้าเลยอะแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกคนเราได้ไปสามคิวระหว่างพันยาก็คือจะบอกว่าเหตุผลที่ผมจะนั่งพักอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นการรอให้เกมเนี่ยมันไปข้างหน้านะครับประมาณว่ารอให้เกมเนี่ยเดินต่อและคนเริ่มตายกันนะทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าเริ่มขึ้นแรงสูงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบวกเยอะนะถ้าเกิดว่าต้นเกมเรามีคิวนะและจังหวะนี้ก็คือผมวิ่งมาผมจะไล่ศาสตร์เลยนะครับผมเพราะว่าแรงของเราตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะทุกคนเราอาจจะเจอผู้เล่นที่ไม่ค่อยเก่งนะเราวิ่งมาศาสตร์เลยนะครับผมเราต้องลูดหัวขึ้นไปข้างบนนะเราไม่ไม่ต้องเน้นอัดตัวนะทุกคนคือพูดตามตรงว่าการลูดหัวเนี่ยมันเป็นการเก็บคิวที่ไวที่สุดนะเราก็ ยิงหัวไปเรื่อยๆนะครับผมพยายามทำการฝึกยิงหัวนะเดี๋ยวเป็นว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยได้ไลค์เยอะๆนะทุกคนผมเล็งไว้สักห้าสิบไลค์แหละทุกคนเราทำให้ผมกันหน่อยนะทุกคนเราก็กดไลค์คลิปนี้และกดติดตามให้ผมนะเดี๋ยวผมจะทำการลงคลิปสอนยิงหัวในเกม Free Fire ให้นะทุกคนแต่ก่อนอื่นก็คือเรามาดูคลิปนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนผมก็จะทำการหาคนเรื่อยๆนะครับเราก็จะยิงมันไปนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นแรงค์สูงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเล่นนะทุกคนคือเราจะต้องไม่เดือดแบบนี้นะบอกเลยว่าการเล่นในช่วงแรงค์สูงเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมและทีนี้เนี่ยผมก็จะยิงพวกมันจังหวะนี้ไอ้นี่ก็ดาวสวยงามนะครับและรายข้างหน้าของเราก็เรียบร้อยนะทุกคนเราเก็บพวกนี้ให้เรียบร้อยเลยและทีนี้เราก็มาทำการเก็บของระหว่างเก็บเนี่ยเราก็จะวางตั้งกับระเบิดไว้ในกล่องศพนะทุกคนคือมันเป็นสูตรของแรงโปรโปรเลยนะทุกคนพวกตึงๆเนี่ยมันชอบตั้งกันนะและข้างหน้าผมเห็นคนนะจังหวะนี้ผมก็จะค่อยๆกระดึบมาแล้วมันไม่เห็นผมนะคนจริงโอเคเรียบร้อยจังหวะนี้โดนเคียวตีหัวตุยมาจังหวะนี้วิ่งไปข้างหน้ากันต่อนะครับผมและทีนี้ก็คือวิ่งมาเราก็จะคอยดูอะไรในบ้านเก็บของชิลวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมและทีนี้เหมือนว่าข้างหน้ามีคนนะทุกคนข้างหน้ามีคนจังหวะนี้ก็คือผมจะวิ่งเข้าจากด้านหลังแล้วก็กระดึบกระดึบฮะไม่ตายเหรอฮะแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เคียวตีหัวมันไปสองร้อยมันไม่ตายเหรอทุกคนสงสัยน่าจะเอาพวก skill ลิกูเอต้ามาแน่เลยไอ้นี่น่าจะเกรียนอยู่นะทุกคนทีนี้ก็คือข้างหน้ามีอีกหนึ่งตัวลูดเข้าหัวไปเรียบร้อยเม็ดหนึ่งนะทุกคนจังหวะนี้น่าจะใกล้ตายเรียบร้อยทุกคนโอเคทีนี้ผมก็มีอยู่สิบสองคิวกันแล้วนะครับเดือดเดือดเลยนะทุกคนบอกเลยว่าเล่นเนี่ยมือมีสั่นนะและเมื่อกี้เนี่ย ผมทำการนั่งอยู่นอกหมอกชิวๆสักพักหนึ่งและทีนี้จู่ๆวงก็คือแรงขึ้นนะทุกคนเราก็เลยรีบวิ่งออกมานะครับดีที่วงอยู่ใกล้ๆนะทุกคนเราก็เลยวิ่งกลับมาทันนะไม่งั้นคือตุยและทีนี้ผมก็จะวิ่งไปข้างหน้าชิวๆนะระหว่างทางเนี่ยก็คือเจอเห็ดสวยงามนะครับเราก็เลเวลสี่ซะด้วยทุกคนไม่สี่เลเวลสามนะทุกคนเป็นเห็ดเลเวลแบบตันนะทุกคนไม่สิทุกคนแป๊บนึงนะน่าจะเป็นเลเวลสี่แหละเนาะหรือว่าเป็นเลเวลสามอ่ะไม่ค่อยได้เล่น Free Fire นานช่วงนี้เอาเป็นว่าใครรู้ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าเมื่อกี้เป็นเห็ดเลเวลอะไรกันนะทุกคนคือผมนี่ก็เป็นตัวตึงที่สุดยอดมากๆเลยนะเราจะมาสอนการเล่นแรงค์นะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเห็ดว่ามันเป็นเห็ดเลเวลอะไรกันแน่จังหวะนี้ลูดหัวไปอีกหนึ่งนะทุกคนกำลังจะวิ่งเข้าหมอกแน่เลยและต่อไปเนี่ยก็คือมีร้านค้าอยู่ตรงนี้แต่ใกล้ๆไม่มีคนกำลังจะหนีวงมานะคือถ้าเกิดว่าเราเห็นคนหนีวงมาเนี่ยเราสามารถที่จะดักเขากันได้นะทุกคนมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสวยงามและเกรียนมากเลยนะครับการดักวงคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถแจมเขาได้เผื่อเขาเจ็บอยู่เลือดน้อยอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นโอกาสดีของเราไงทุกคนและทีนี้ก็คือไปกันต่อนะครับผมคนดูเราไม่ต้องรอช้านะข้างหน้ามีตัวเราก็ เก็บให้หมดนะครับ แล้วก็เหลืออีกนิดนึงทุกคนจังหวะนี้ไอ้นี่หัวแตกสวยงาม damage perfect มากนะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามาเกิดเกิดกันเลยนะครับผมและเราไม่ต้องห่วงนะทุกคนเดี๋ยวสำหรับ rank สูงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการดันแรงค์ให้มันแรงค์สูงๆแล้วก็เล่นในช่วงแรงค์สูงด้วยนะทุกคนอันนี้สำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่แล้วก็แรงค์ยังไม่เยอะนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะครับผม Booyah สวยงามกับคลิปนี้นะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมจังหวะนี้เราได้ชัยชนะมาอย่างเรียบร้อยและแรงค์ของเราบวกอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า นะครับผมถือว่าสูงมากๆเลยนะจบไปกับ สิบเจ็ด คิว แล้วก็แล้วก็ยังเป็น Booyah ด้วยถึงกับพูดไม่ออกเลยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมกับคลิปนี้นะทุกคนทีนี้เราก็ได้ฉายามาด้วยว่าราชายิงหัวนะทุกคน เอ็น เอ็น ดับเบิลยู ยิงหัวนะก็คือชอบลากหัวอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็สวยงามนะครับผมกับคลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมทุกคนถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะทุกคนขอย้ำอีกครั้งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม SENSEI GAMING กันด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้สอนอะไรอีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะทุกคนส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผม